ไปงานซ้อมรับปริญญาพี่บูนค่ะทุกคน เย้ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็มาอยู่ในช่องคุณคอฟฟี่เมย์นะคะ เย้ นี่ วันนี้นะคะ เราพาทุกคนมานอกสถานที่อีกแล้ว วันนี้เราก็มาอยู่กันที่มสวนะคะ ทุกคนคงแบบ คุ้นๆสถานที่ใช่ไหมเพราะว่าเราเคยมาทำ vlog ที่มสวแล้ว ตอนนั้นเป็น vlog open house พอสองปีมา เราก็มาทำอีกแล้ว แต่ไม่ใช่ vlog open house แต่อย่างใด เพราะว่าวันนี้เรา มาทำ vlog มาเป็นเขาเรียกว่าวันซ้อมรับปริญญาพี่บูนะคะ ก็คือวันนี้เป็นวันซ้อมรับปริญญาพี่บูวันแรก เราก็เลยมาแสดงความยินดีกับพี่บู วันนี้เราก็จะพาทุกคนมาดูบรรยากาศนะคะ ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลย เดี๋ยวเราก็จะเก็บมาให้ทุกคนได้ดูว่า ความหล่อของพระเจ้ามันเป็นยังไงนะคะ ทุกคน เพื่อไม่ให้รอช้า เราไปดูกันเลย ตอนนี้ก็ เราก็มายืนรอรับบัตรคิวนะคะ เพื่อจะถ่ายรูปกับพี่บู ก็คือแถวยาวมาก เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูนะคะ
ทุกคนคะ คือแถวอะเป็นรูปตัวยูเลยนะ เอาจริงๆคือแบบแถวยาวมาก และอันนี้นะคะจะเป็น ป้ายรูปพี่บลูนะคะ ไว้ให้ แฟนคลับนะคะ ไว้ถ่ายรูปก็แบบพี่บลูหล่อมากก็แบบหล่อทุกรูปอะเราเดินดูรูปแล้วแบบ หล่อมาก เนี่ยถ่ายรูปเป็นหนึ่งอะยิ้มเอ้ยอันนี้นะคะ เราได้คิวถ่ายรูปแล้วก็คือคิวที่สองสามเจ็ดนะคะสองร้อยสามสิบเจ็ดนั่นเองคือแบบ โอ้ยหล่อมากดู นี่ก็จะเป็นของที่เราเตรียมไว้ให้พี่บลูนะคะ นี่ อันเนี้ยคือเราอะก็แบบ เอ๊ะ เสียงกรี๊ดอะไรมาจากข้างบน ไปดู อ้าว พี่บลูเราก็เลยรีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายเลยโหก็แบบ พระเจ้าโบกมือให้ค่ะทุกคนคือแบบ คือ เสียงกรี๊ดแบบเยอะมากคือแบบ พี่บลูนะคะ คือถ้าเราไปหาพี่บลูอะเราอะด้วยความที่สายตาสั้นเราก็จะแบบ ไม่ต้องอะไรมากเลย ถ้าตรงไหนมีเสียงกรี๊ด ก็คือรู้เลยว่าพี่บลูมาแล้วนั่นเองคือ พี่บลูหล่อมากอันนี้ก็จะเป็น แบบน้องๆนะคะ เขาก็จะมาบูมให้พี่บลูนะคะ นี่คือแบบอยากบูมให้เลย คือพี่บลูหล่อมาก หล่อจนน้องเมย์คนนี้อยากบู เอ้ย อยากบู เอ้ย อยากบูม เออ ถูกแล้ว อะไรเนี่ย <laughs> อะไรอะไรก็บูมหมดเลยน้องงงมากเนาะ เออ แบบพี่บลูเต้นด้วยน่ารักมาก แบบหล่อจนอยากบูมให้เลย คือน่ารักมาก พี่บัณฑิตน่ารักบอกต่อค่ะทุกคน คือแบบชอบมากอ่ะ คือพี่บลูทำไมน่ารักงี้ ใจหนูก็มีอยู่แค่นี้อ่ะ โอ๊ย โอ๊ย อือ พระเจ้าเต้นค่ะทุกคน ดูดิ โอ๊ย อือ ว่าจะมาฉันหยุดยิ้มไม่ได้นะคะทุกคน โอ้ย ดูดิ หล่อมาก น่ารักมาก โอ้ย พี่บัณฑิต กรี๊ด อืม ชอบมาก น่ารักนะทุกคน แบบ วันนั้นคือดีใจมากที่ได้ไปหาพี่บลูนะคะ โอ้ย โอ้โห เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้ง ดู คิดถึงวันนั้นเลยอะ ดีใจมากที่ได้ไปงานซ้อมรับปริญญาพี่บลู ได้เห็นพี่บลูในลุคชุดคุยก็แบบเป็นความฝันของเมย์มากจริงๆเลยนะคะทุกคน โอ้ย ดู นี่ คือแบบ ก็คือเรายืนถ่ายไม่ใช่ง่ายๆนะคะทุกคน คือแบบเราอะสู้มาก ตอนนั้นคือแบบมือนึงถือร่ม แล้วอีกมือนึงก็ถือของที่ให้พี่บลู ก็คือเราสู้มาก อุ๊ย อ้า ทุกคนเห็นพระเจ้าเต้นไหมคะเมื่อกี้ เราชอบมาก คือเราสู้ชีวิตมาก รักเขา คิดถึงวันนั้นเลยอะ โอ้ โอ๊ย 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 อืม หยุดยิ้มไม่ได้แล้ว เชื่อเลยว่าใครเข้ามาดูคลิปนี้ต้องคือ ต้องยิ้มไปกับเราแน่ๆ เราเอาความหล่อของพระเจ้าในลุคชุดคุยมาให้ทุกคนดูนะคะ คือ พี่บลูน่ารักมากจริงๆค่ะทุกคน น่ารัก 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 โอ๊ย ทำไมพี่คนนี้น่ารักจัง นี่นะคะ ก็ได้เข้ามาถ่ายรูปกับพี่บลูแล้ว อันนี้ก็ อันนี้เราก็ได้เข้ามาในห้องที่จะถ่ายรูปกับพี่บลูนะคะ คือพี่บลูหล่อมาก คือแบบ อืม ไม่รู้จะพูดอะไร หล่อ หล่อแบบตะโกนหล่ออะทุกคน ทุกคนคะเราชอบอันนี้มากคือระหว่างที่เรารอถ่ายรูปกับพี่บลู พี่เฟรมก็มาแสดงความยินดีกับพี่บลูพอดีคือเราดีใจมาก เพราะเราก็ชอบพี่เฟรมแล้วพอได้เจอพี่เฟรมพี่บลูอยู่ด้วยกันดีใจมากขอฝากซีรีส์ของพี่เขาไว้ด้วยนะคะ เด็กฝึกหน้าใสเติมหัวใจนะหญิงนะคะ Intern in My Heart นะทุกคนรอติดตามกันนะคะ พี่เขาเล่นด้วยกันด้วยกรี๊ดอันนี้นะคะก็จะเป็นพี่ๆนะคะ คนอื่นๆที่มาแสดงความยินดีนี่ อันนี้นะคะ พี่เดียน่าก็มาแสดงความยินดีกับพี่บลูด้วย ก็คือน่ารักมาก นี่ในที่สุดนะคะ ก็ถึงเวลาถึงคิวเราถ่ายรูปกับพี่บลูแล้วค่ะทุกคน ทุกคนดีใจกับเราไหมคะเราดีใจมากคือแบบเนี่ยเตรียมคำพูดไปพูดกับพี่บลูก็คือ พูดไม่ออก จนพี่บลูต้องแปลภาษาค่ะทุกคนแบบตื่นเต้นดีใจมันแบบมือไม้สั่นนะทุกคนคือแบบนี่นี่เปิดเขาเรียกอะไรเปิดรูปให้พี่บลูดูนะคะว่าเออเราจะให้พี่บลูทำท่าประมาณนี้นะ ประมาณนี้คือแบบโหน่ารักมากคือพี่บลูหล่อมากอืมหล่อจนแทบหยุดหายใจเอ้ยน่ารักเนาะจิ้มแก้มพอมาดูก็คือไม่คิดว่าตอนนั้นพี่บลูจิ้มใกล้มากคือเขินมาก
นี่ตอนนี้ตอนเย็นแล้วนะคะทุกคน เราก็เพิ่งถ่ายรูปกับพี่บลูเสร็จไปนะคะ วันนี้นะคะเราดีใจมากเลยที่ได้มาวันซ้อมรับปริญญาของพี่บลูนะคะ ก็คือแบบ เราได้กลับมามสวอีกครั้ง แล้วก็ได้มาถ่ายรูปกับพี่บลูในลุคชุดคุยคือแบบมันเป็นอะไรที่เราใฝ่ฝันตั้งแต่ตอนที่เราแบบอยู่มปลายเนาะแล้วแบบตอนนี้เรานี่วันนี้เราตั้งใจใส่ชุดนิสิตเพื่อมาถ่ายรูปกับพี่บัณฑิตนะคะ เราก็บอกพี่บลูไปว่า ตอนนี้เราปีหนึ่งไว้อีกสามปี เราไม่แน่ใจเราพูดว่าสามปีหรือสี่ปี เราบอกว่า ในอีกสามสี่ปีข้างหน้าเนี่ย เราก็จะมาเอาชุดคุยเนี่ยมาถ่ายรูปกับพี่บลูแต่เราอะพูดเหมือนติดขัดจนพี่บลูต้องแปลแปลคำพูดเราแล้วก็อ๋อได้เลยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเราลนมากเลยอะแต่พี่บลูน่ารักกับเรามากจริงๆค่ะทุกคน ทุกคนก็จะได้เห็นบรรยากาศวันนี้เนาะว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เก็บมาให้ทุกคนดู ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆให้ช่องเราด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า แล้วก็อาจจะมีคลิปแบบนี้มาอีกเนาะแบบไปหาพี่บลูอะไรอย่างงี้ใครจะไปรู้ เรา มีครั้งแรก เรายังมีครั้งต่อไป แล้วเราก็ต้องมีครั้งต่อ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 ไปเลย นั่นแหละค่ะทุกคน ไว้ถ้าเรามีโอกาสเราก็จะไปหาพี่บูอีก ก็สำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราต้องไป ขึ้นรถกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวจะตกรถไม่ใช่อะไร <laughs> โอเคค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สำหรับวันนี้เรารักพี่บู ไว้เจอกันครั้งหน้านะคะพี่บู ยินดีกับพี่บูด้วยนะคะ อีกครั้งหนึ่ง พี่บัณฑิตสุดหล่อของเรานะคะ Congratulations ค่ะ ไว้เจอกันนะคะพี่บู